อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือทิศที่สิบเอ็ด โดยหลวงพ่อชุมพล พลปัญโญ วิธีจัดการกับจิตใจไม่ให้ทุกข์เดือดร้อนหรือเดือดร้อนน้อยที่สุด บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ในการตัดต้นไม้ขวานที่จะใช้ตัดต้องคม แต่แรงกดกระแทกคมขวานก็สำคัญ ถ้าไร้เรี่ยวแรงคมขวานจะไม่เจาะลึกเข้าไป ปัญญาเป็นคมของขวาน กำลังใจเป็นแรงที่ใช้ฟันต้นไม้ มีปัญญาอย่างเดียวทำงานไม่สำเร็จผล จะต้องมีกำลังใจเป็นเรี่ยวแรงสำคัญ ความภาคเพียรไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความอดทนไม่หวั่นไหวต่อสิ่งกีดขวาง กำลังใจมุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าไปในทางธรรม ความมั่นคงไม่ล้มเลิกในจุดมุ่งหมายอันประเสริฐ ความจริงจังจริงใจไม่เหลาะแหละ ความก้าวหน้าทางธรรมจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีกำลังใจไฟต่อการฝึกฝนตน ล้มลงไปต้องลุกขึ้นใหม่มาสู้ พลาดพลั้งหลายหนก็อย่ากลัว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ความแข็งกร้าวนั้นใช้เป็นเครื่องมือทำลายล้างได้ แต่ไม่สามารถใช้เป็นเครื่องมือก่อสร้าง ผู้ที่มีอุปนิสัยแข็งกร้าวจะไม่สามารถสืบสานงานได้อย่างราบรื่น ยิ่งไม่สามารถใช้ในการบำรุงรักษาได้ ผู้ทำงานใหญ่นั้นจะมีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน สามารถยืดหยุ่นพร้อมรับฟังความเห็นผู้อื่น ผู้นำที่ดีควรเป็นที่รวมความคิดดีๆมาจากกลุ่มชน ผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องฉลาด แต่ผู้นำที่ดีต้องรู้จักใช้งานคนฉลาด ถ้าถือความคิดตัวเองเป็นใหญ่จะไม่มีโอกาสใช้ปัญญามวลชน มหาสมุทรนั้นอยู่ที่ต่ำ จึงเป็นแหล่งรวมของน้ำที่หลากหลาย ตาน้ำบนเขานั้นอยู่ที่สูง น้ำที่มีอยู่จึงไหลไปที่อื่น อ่อนน้อมจะมีคุณประโยชน์ใหญ่ แข็งกร้าวจะไม่เหลืออะไร บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จงทำหน้าที่สมบูรณ์ต่อเบื้องบน เบื้องกลาง เบื้องล่าง เบื้องบนคือผู้ที่เป็นใหญ่กว่าเราต้องให้ความเคารพ เบื้องกลางคือผู้ที่เสมอเราต้องให้ความโอบอ้อมอารี เบื้องล่างคือผู้ที่ต่ำกว่าเราจงเมตตาปราณีช่วยเหลือเกื้อหนุน ถ้าทำหน้าที่สมบูรณ์ทั้งสามด้านชีวิตจะมั่นคง จะมีที่หลบเร้นภัย จะมีที่อาศัย จะมีที่หยั่งเท้า บัณฑิตย่อมทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์โดยธรรมต่อผู้เกี่ยวข้อง หน้าที่ที่สมบูรณ์นั่นแลจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ ผู้ปฏิเสธการทำหน้าที่จะทำให้ชีวิตมีปัญหา ผู้ทำหน้าที่ด้วยความเบื่อหน่ายจะทำให้ชีวิตไร้ประสิทธิภาพ จงตั้งใจทำงานของตนอย่างเต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจ การทำงานอย่างไม่เต็มใจจะกลายเป็นคนไม่เต็มคน สิ่งใดที่พูดออกมายิ่งสมควรทำให้ได้ คำพูดอย่างเดียวนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ การกระทำนั่นแหละที่ทำให้คำพูดศักดิ์สิทธิ์ จงทำให้จริงแล้วจะได้ของจริง ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แล้วชีวิตจะสมบูรณ์ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วิ่งมาก็ช่างเหนื่อยนัก หยุดพักเสียที ความอยากนี้ย่อมขับให้เราวิ่งไม่จบ พอได้อะไรมาก็เบื่อแล้ว อยากได้อย่างอื่นใหม่อีก ถ้าละความอยากเสียได้จะสบายอุรา ไม่ต้องโหยหิวกระหาย ไม่ต้องเป็นขี้ข้าความอยาก รู้จักหยุดพอสันโดษมักน้อยบ้างดีกว่า รู้จักขัดเกลาตนบ้างดีกว่า แสวงหาแต่พอประมาณใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็น วิ่งตามความอยากก็เหมือนวิ่งคว้าเงา เหน็ดเหนื่อยแต่ไร้ค่า ดื่มน้ำทะเลแก้กระหายก็มีแต่กระหายยิ่งขึ้น จงรู้จักชีวิตที่หยุดพอเสียบ้าง จะเจอความเบาสบาย ไม่หิวโหยกระหายเหมือนชีวิตที่คอยตอบสนองตัณหา บทที่หนึ่งร้อยสามสิบ ความละโมบโลภมากไม่รู้จักพอนั่นแหละคือความจน ความโลภทำให้หิวกระหายไม่จบสิ้น ผู้หิวกระหายจะรวยได้อย่างไร คนโลภมีสมบัติเท่าไรก็ยังไม่สมหวังในชีวิต ผู้ไม่สมหวังในชีวิตจะรวยได้อย่างไร คนโลภได้เท่าไรก็ยังไม่พอ ผู้ยังไม่พอจะรวยได้อย่างไร คนโลภมีเท่าไรก็ยังต้องการได้อีก ผู้ยังต้องการได้อีกจะรวยได้อย่างไร ผู้ที่ดูความรวยความจนที่สมบัติภายนอกชื่อว่าดูไม่ลึกซึ้ง ดูให้จริงต้องดูไปถึงจิตใจ ใจอิ่มก็รวย ใจหิวก็จน อย่าวัดความรวยความจนที่วัตถุข้าวของ คนจนที่สุดคือคนใจแคบ คนอดอยากที่สุดคือคนไม่รู้จักความพอ คนสิ้นไร้ไม้ตอกคือคนทรยศคดโกง บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ธรรมแท้จริงนั้นคือภาษาใจไม่ใช่ภาษาหนังสือ รสชาติของธรรมคือการนำไปปฏิบัติ เมื่อนำไปปฏิบัติแล้วจะสัมผัสผลขึ้นที่ใจ ความสุขสบายจากผลการปฏิบัติธรรมนั้นสุขสงบเย็น เป็นสุขที่มีรสชาติประเสริฐ ผู้นำธรรมไปปฏิบัติให้เข้าถึงเท่านั้นที่จะได้เสพรสชาตินี้ ผู้เรียนธรรมเพียงการอ่านเขียนท่องจำย่อมไม่รู้รส การเรียนธรรมต้องนำมาฝึกฝนให้ลงสู่ใจ ต้องนำมาปฏิบัติด้วยความเคารพในโอวาทศาสดา ธรรมแท้จริงนำไปสู่การสละ ไม่นำไปสู่การยึดมั่นถือมั่น รสชาติของธรรมคือรสชาติของการสละ ย่อมปลอดโปร่ง ว่างเบา ร่มเย็นเป็นสันติสุข บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมื่อจิตใจโหดร้าย โลกทั้งโลกจะปรากฏเป็นดังศัตรูคู่แค้น ต้องหวาดระแวงกับทุกสิ่งรอบตัว แม้นอนหลับพักผ่อนยังต้องหวาดสะดุ้ง นอนอยู่ในปราสาทก็เหมือนนรก กรรมสนองให้ผลชัดเจนตั้งแต่ชาติปัจจุบัน ผู้คิดร้ายย่อมเปลี่ยนสภาพจิตใจตนเอง เปลี่ยนจิตตัวเองให้ย่ำแย่ลงเรื่อย คิดปรารถนาจะทำร้ายผู้อื่น ความคิดนี้ก็มาทำร้ายใจตัวเอง คิดให้ร้ายผู้อื่นนั่นคือให้ร้ายตัวเอง คิดทำลายผู้อื่นนั่นคือทำลายตัวเอง เมื่อจิตใจโหดร้ายก็หาความสุขใจไม่ได้ จงแก้จิตโหดร้ายคิดเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้ จงรู้จักการอโหสิ เมตตา อภัย เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร อดกลั้นดีกว่าอาละวาดออกมา บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม แม่น้ำใดเสมอตัณหาความอยากย่อมไม่มี แม่น้ำสายใหญ่ยามน้ำหลากมายังรู้จักเต็ม แม่น้ำคือความอยากในใจ ถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม ผู้คิดถมความอยากด้วยการตอบสนองความอยากนั้นไม่ได้ ยิ่งตอบสนองความอยากก็ยิ่งเพิ่มพูน จงรู้จักลดละขัดเกลาจิต จงมีขอบเขตในการบำรุงบำเรอตน บำเรอตนเกินประมาณจะมีปัญหาใหญ่ ตามใจตัวเองเกินไปจะกลายเป็นความเดือดร้อน จงรู้จักประมาณ จงเสพแต่พอดี ลดละบ้างจะเจอสมดุลชีวิต ทะยานอยากมาพร้อมกับปัญหานานับประการ จงมีขอบเขตจะช่วยคลี่คลายปัญหาได้ ฝึกสละความอยากอยู่เสมอ จะพบชีวิตปลอดโปร่ง อย่าคิดแต่ตอบสนองตัณหา เพราะมันไม่รู้จักพอ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน ทิศที่สิบเอ็ด ของหลวงพ่อชุมพลพละปัญโย จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์